ครับผมวิรัต คำศรีจันทร์นะครับก็เป็นนักวิชา
ที่คิดว่าก็เป็นวัตถุประสงค์ของเวทีด้วยไปในตัวนะครับตรงกับที่ท่านอาจารย์ภูมิศักดิ์ เมื่อกี้ถ้าเกิดเราร่วมมือกันแล้วก็พัฒนาภาคีนักวิชาการได้เนี่ยเราน่าจะได้หลักคิดตั้งแต่เรื่อง ความรู้เรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่า กระจายไปสู่โต๊ะอื่นแล้วก็ใครอยาก
ครับผมวิรัต คำศรีจันทร์นะครับก็เป็นนักวิชาการอิสระนะครับและก็เป็นนักวิจัยที่จัดกระบวนการให้กับเวทีพัฒนาภาคีเครือข่ายการฟื้นย่าน ฟื้นวิถีของชุมชนเมืองต่างๆในประเทศไทยนะครับกลุ่มที่เข้านี่มา ยี่สิบสอง จังหวัดนะครับบางคนเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำงานในกลุ่มคนที่ไร้โอกาสในสังคมบางคนก็มีโอกาสการทำงานในเมืองนะครับ คือปัจจุบันเนี่ยการอยู่อาศัยร่วมกันเนี่ยมันนำไปสู่การความขัดแย้งในการใช้ทรัพยากรในการสร้างสุขภาวะเนี่ยร่วมกันเนี่ยซึ่งมันเป็นธรรมชาติของสังคมนะครับ เวทีนี้เนี่ยก็คิดว่า วิธีการทางความรู้เนี่ยน่าจะเป็นโครงสร้างหนึ่งที่ทำให้คนแตกต่างกันเนี่ยมีวัฒนธรรมในการที่จะเดินมาคุยกันอย่างน้อยก็รับฟังกันว่ามันแตกต่างกันตรงไหนอะไรที่จะรักษาความเป็นตัวของตัวเองได้อะไรที่มันแตกต่างที่เราจะมีวิธีการจัดการความแตกต่างที่สร้างสรรค์ที่สุดแล้วก็สามารถที่จะอยู่อาศัยร่วมกันในชุมชนเมืองต่างๆเพราะฉะนั้นแนวคิด เก่าๆที่เคยมีเนี่ยก็เอามาฟื้นฟูแล้วก็มาเรียนรู้กันใหม่ว่าเราจะสามารถฟื้นย่านและฟื้นวิถีได้อย่างไรก็คาดหวังว่าจะเกิดเครือข่ายอย่างนี้ขึ้นแล้วก็ใช้วิธีการทำงานใหม่ๆใช้วิธีการเรียนรู้แบ่งปันประสบการณ์มองไปอย่างอนาคตข้างหน้าการมีความคาดหวังร่วมกันที่จะมีสุขภาวะทางสังคมที่ดีอันนี้ก็เป็นความคาดหวังจากเวทีนะครับ
แล้วมีตัวอย่าง ชุมชนที่น่ายกขึ้นมาเป็นตัวอย่างไหมคะว่า เอ่อ จะใช้วิธีนี้เข้าไปเชื่อมโยงทำให้ชุมชนมีสุขภาวะขึ้น
ครับก็มีหลายวิธีนะครับ บางคนที่เป็นครูที่ใช้วิธีการทางการศึกษาและการพัฒนาเด็กและเยาวชนเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ ด้านหนึ่งก็บรรลุจุดหมายขั้นต้นคือทำให้เด็กเนี่ยได้การได้โอกาสทางการศึกษาดีขึ้นแต่ที่เขาทำมากกว่านั้นก็คือใช้การศึกษาและก็การพัฒนาเด็กเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกร้องและก็เชิดชูความสำเร็จที่ทำให้คนสังคมตื่นตัวว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กเนี่ยด้านหนึ่งมันก็เป็นบ่งชี้สิ่งบ่งชี้ทุกขภาวะของสังคม เพราะฉะนั้นบทบาทในการสร้างเด็กเนี่ยไม่ใช่ภารกิจของครูและโรงเรียนอย่างเดียว
แสดงว่าที่มาในในวันนี้นี่ไม่ไม่เฉพาะนักวิชาการไม่เฉพาะ ชุมชนแต่ทุกวงการ
หลายวงการครับมีสาขา การทำงานและก็มีสมาคมวิชาชีพเกี่ยวข้องในหลายฝ่ายมีสมาคมสถาปนิกสยาม
กระบวนการฟื้นย่าน
มีคนที่เป็นสถาปนิกอิสระมีอาจารย์มหาวิทยาลัย มีนักวิจัยที่ปกติก็สร้างความรู้ในไปสอนในมหาวิทยาลัยแต่สนใจที่จะมาเชื่อมโจทย์กับ
ตัวอย่างที่มีชีวิตเป็น
สังคมแล้วก็มีนักวิจัยที่ทำงานเกาะติดกับชาวบ้านมีชาวบ้านมีผู้นำชุมชนมีผู้นำองค์กรท้องถิ่น หลักๆเลยก็มีสามกลุ่มนะครับก็คือมีภาคี ที่ทำเรื่องส่วนรวมต่างๆในภาคประชาสังคม อันที่สองก็คือภาคีทางวิชาการ อันที่สามก็คือสมาคมวิชาชีพที่ที่เข้ามาเกี่ยวข้องตอนนี้คนที่ทำเรื่องต่างๆเนี่ยก็จะมีสักประมาณที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นชุมชนนะครับ ที่มากไปกว่านั้นเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนที่เป็นภาคประชาสังคมเป็นการทำงานด้วยใจรักของปัจเจกและก็รวมตัวกันที่ทำประเด็นต่างๆที่อยู่ในพื้นที่กระจายไปอยู่ตามจังหวัดต่างๆยี่สิบสองจังหวัด
อาจารย์คาดหวังว่าหลังจากนี้แล้วจะสร้างเครือข่าย และก็มีการติดตามกันอย่างไรคะ
ก็ปกติกลุ่มนี้เนี่ยเขา เชื่อมโยงกันหลายชั้นต่อเนื่องอยู่แล้วหลายชั้นในที่นี้ก็หมายความว่าบางทีเขาอยู่ในภูมิภาคเดียวกัน เป็นเพื่อนกันเจอเวทีกันถึงกันอยู่แล้วบางบางทีก็มีเวทีระดับชาติที่ทุกคนก็ช่วยเช่น
ก็จะมีเครือข่ายเดิมอยู่แล้ว
คนที่ทำเรื่องสุขภาพก็มีเวทีสมัชชาสุขภาพ ก็ใช้ประเด็นด้านอื่นที่เข้ามาเชื่อมโยงสุขภาพกับสุขภาวะในความหมายที่กว้าง
ด้านอื่น
เรื่องสุขภาพกับเรื่องสาธารณสุขเนี่ยก็มีคนที่เป็นเครือข่ายของกลุ่มผู้เกี่ยวข้องเนี่ย
ก็เชื่อมโยง
เปิดกว้างมากขึ้นเขาก็มีโอกาสเข้ามาอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็หลังจากเวทีนี้เนี่ยคิดว่า พยายามจะให้แนวคิดและลองทดลองใช้ถอดบทเรียนดูเนี่ยมันซึ่งมันเป็นเครื่องมือการ ทำงานเชิงความรู้บนการปฏิบัติ ก็คิดว่าประสบการณ์ตรงของเขาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะสามารถเดินไปริเริ่มพัฒนาเครือข่ายทางวิชาการได้กับสถาบันในพื้นที่อย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือถ้าเป็นไปได้นะผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเครือข่ายที่วิจัยซ้อนลงไปเลยในระดับประเทศ
อาจารย์มีอะไรจะฝาก กับพี่น้องประชาชนและก็สังคมไหมคะ
ก็
สุดท้ายนี้
คือความริเริ่มในสังคมไทยเนี่ยมีเยอะครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ใน ผู้คนที่ที่ให้ความใส่ใจกับส่วนรวมเหมือนกับที่เรามักพูดว่าสยามไม่สิ้นคนดีเนี่ยมีอยู่จริงๆครับทุกระดับในกลุ่ม สองทางสังคมแต่ว่าในอดีตเนี่ยโลกไม่ซับซ้อนอย่างนี้ ความริเริ่มต่างๆทางสังคมเนี่ยบางทีมันก็จะมีตัวตายตัวแทนเกิดขึ้นมาอีกแต่เดี๋ยวนี้ถ้าเรารอให้คนที่เขาริเริ่มอะไรได้เนี่ยหลุดไปบางทีความรู้ภูมิปัญญาของสังคมสั่งสมมาตลอดชีวิตเนี่ยเกือบร้อยปีนะครับหายไปเลย
หายไปเลย
หายไปเลยในขณะที่โลกซับซ้อนมากขึ้น ตัวปัญญาที่จะเอามาใช้เนี่ยมันต้องทัดเทียมกัน วิธีหนึ่งก็คือเอา ทำยังไงถึงจะมีกระบวนการทางความรู้เนี่ยแปลงทุนประสบการณ์ของสังคมเนี่ยแล้วก็มาจัดระบบให้ดีๆ ให้มันสังคมมีบทเรียน เราไม่ต้องเดินซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ วิธีหนึ่งก็คือความรู้ที่มีชีวิตอยู่แล้ว ศิลปะวัฒนธรรมที่มีอยู่แล้วเนี่ยนำนำมาเป็นต้นทุนทางปัญญาทำได้อย่างไร ผมคิดว่าเรื่องนี้สังคมต้องร่วมมือกันพัฒนาได้ครับ ทั้งในที่ครอบครัว ในชุมชนองค์กรท้องถิ่นและหน่วยงานต่างๆนะครับ
เริ่มจาก
คือการ ทำให้กิจกรรมต่างๆ ที่เราริเริ่มสร้างสรรค์ไว้เนี่ยมันเป็นกิจกรรมแห่งปัญญา เป็นกิจกรรมการเรียนรู้เนี่ยผมก็คิดว่าจะสร้างความเข้มแข็งของสังคมในระดับฐานรากครับ แล้วก็กลุ่มความริเริ่มเล็ก ๆ เหล่านี้เนี่ยจะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ที่มีกำลังทางปัญญาชี้แนะทางเลือกที่ดี ๆ ให้กับสังคม
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ครับ
เลยครับผมเล่าเลยนะครับก็ ผมเนี่ยเป็นตัวแทนเป็นจริงๆตำแหน่งเนี่ยเป็นประธานชุมชนแพร่งภูธร แพร่งภูธรก็อยู่ในส่วนหนึ่งของสามแพร่ง สามแพร่งประกอบด้วยนะครับ ชุมชนแพร่งภูธร อดีตเนี่ยเคยเป็น ที่มาจากคำว่าแพร่งภูธรเนี่ยมาจาก พระนามของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นภูทะเรศดำรงศักดิ์ เป็นโอรสของรัชกาลที่สี่ ครับ แล้วก็แพร่งนารา แพร่งที่สองเนี่ยก็ มาจากพระนามของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประสงค์ ส่วนแพร่งสรรพศาสตร์แพร่งที่สาม เป็นพระนามของ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพศาสตร์ ทำไมผมถึงต้องเล่าชื่อแพร่งแล้วก็เล่าชื่อพระนามของท่าน คือคำว่าสามแพร่งเนี่ยมันประกอบด้วย การทำงานตั้งแต่ปี สี่สิบ นะครับที่เรารวมตัวกันมา คือที่นี่เราตั้งไว้ มีกติกาว่าเราค้นพบ ตัวเองในหลักสามดี ดีแรกคือดีที่หนึ่งคือดีวิถีชีวิตชุมชน ดีที่สองคือดีประวัติศาสตร์ชุมชน ดีที่สามคือดีสถาปัตยกรรมชุมชน ที่ผมเล่าไปก็คือชื่อชุมชนแพร่งภูธร ก็คือดีที่หนึ่งคือดีวิถีชีวิตตรงนี้ก็คือชุมชนแพร่งภูธรดีที่สองที่ผมเล่าคือมาจากพระนามของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นภูทะเรศดำรงศักดิ์เนี่ย ก็ประวัติศาสตร์ชุมชนที่เราค้นหาตัวตน ดีที่สามเนี่ยบ้านที่บ้านผมเนี่ยมันเป็นอาคารอนุรักษ์สมัยรัชกาลที่ห้า นะครับที่แพร่งภูธรนี่ก็มีสอง สองร้อยสี่สิบห้าหลังคาเรือน นะครับ
กลับมาใช้ เสริมได้เสริมได้เสริมได้
คือคือเราทำตรงตรง ตอนตอนนี้เรากำลังฟื้นตรง ถนนถนนสายที่สี่สิบก็คือเมืองเก่า ครับ ซึ่งซึ่งเราจะเข้าสองร้อยปีปีหน้า ครับผม แล้วเราก็เริ่มทำถนนคนเดินแล้วฟื้นแล้วเนี่ย เราเปิดไปแล้ว
เราเปิดไปแล้วสองครั้ง
เดือนละครั้งที่เราลอง เราก็เลยตรงเนี้ยเพื่อจะให้มันมีเพื่อให้มันยั่งยืน เพราะว่าเราก็เริ่ม เรากำลังทำความเข้าใจกับชาวบ้าน แต่ตอนนี้ก็มีความเป็นได้เช่นกันเพราะเราต้องมีผอการศึกษามาด้วย เออ โจ้เนี่ยเป็นผอปก
ครับครับ
เมืองโบราณ ความสำคัญ
คือจากชุมชนผมเนี่ยนะฮะเดิมทีมันเป็นค่ายพม่าตำบลหัวสำโรงไอ้ค่ายไทยค่ายไทยหัวสำโรงสู้กับค่ายพม่าที่พรหมบุรี มันห่างกันหกกิโลใช่หกกิโลเมตรเนี่ยปรากฏในท้องถิ่นเรายังมีชื่อที่มันเกี่ยวข้องกับในการสู้รบกัน
อ่าโอเคแต่ว่าที่จริงนะไอ้ point ก็คือว่ามันเป็นเมืองโบราณมาตั้งนานตั้งแต่สมัยศรีอยุธยา
ครับสมัยทวารวดียุครังสี
แสดงว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ต้องมีความสำคัญ มีความสำคัญยังไงก็ตามมันมีประวัติศาสตร์ของตัวเอง จะยาวจะสั้นยังไงก็ตามแต่ว่าพลเมืองไปถูกมันจะก็จะเป็นตัวตนขึ้นมาแล้วก็
มันใช้ ใช้รู้จักตัวตน
ในการทำให้ชุมชนเข้มแข็งก็คือคำว่าบูรณาการ และก็หลักสูตร แต่คำนี้ไม่เคยใช้จริงในห้องเรียน ครูเน้นการติวเปิดห้องเรียนพิเศษ ค่านิยมโรงเรียนติวนอกเขต เด็กในห้องถัดไปแต่ ประเด็นก็คือ และไม่ได้เรียนรู้ อย่างเข้าใจ คนท้อง การการศึกษาก็ต่ำ เพราะว่าชุมชนใช้ตัวตั้งอย่างเดียวเลยคือทุน หมายความว่า วิธีคิดของชุมชนนั้นเนี่ยใช้ทุนเป็นหลักโดยเฉพาะความเลวร้ายที่สุดก็คือ ตั้งแต่เรามีเทศบาลตั้งแต่เรามีอบตกระบวนของเทศบาลของอบตแทนที่จะเป็น ตัวที่อยู่ใกล้ชิดกับชุมชนและช่วยชุมชนได้มากที่สุดกลายเป็นตัวทำลายชุมชนที่ไวขึ้นด้วยซ้ำ วันนี้ อบตมีงบประมาณมหาศาลในการจัดการในพื้นที่แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดหลายเรื่องการศึกษา สาธารณูปโภค หรือแม้แต่ การศึกษานี่ก็อยู่ใน ส่วนของวัดณวันนี้ไปดูได้เลยวัด แทบจะแปลงร่างเป็นวัดภาคกลางหมดแล้วกลายเป็นวัดภาคเหนือ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ไม่พูดถึงประเด็นแตกแตกย่อยอีกที่มันหายไปเรื่องของจารีตประเพณีวัฒนธรรม อันนี้ยกตัวอย่างก็คือ
เยอะแน่ๆฝ่าภาพได้อย่างไรเนี่ยลงไปที่แกนชีวิตที่สุดเลยนะครับ คือบทของแม็ก
ก็ ไปแล้วเล่า